สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ แล้วก็พอดแคสต์ channel เมื่อฉันเป็นพระป่า เอาละครับ วันนี้ก็จะมา ผสมเรือน เรือนกระทบเรือนภพกระทบภพนะครับ ในชั้นต่อไปคือถึงคิวของหมวด ปุตตะแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไง เรามาฟังกันครับว่าปุตตะจะเป็นยังไงบ้าง เริ่มเลยนะครับ ปุตตะจังหวะหนึ่งสนุกจังหวะสองอ่านได้เป็นปุตตะบวกสนุกนะครับ บุตรบริวารจะมาอยู่ด้วย ชอบเสี่ยงโชคนะครับ ชอบของใหม่ๆ ความสร้างสรรค์หรือทำตัวทันสมัย ความเกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่า ความหมายพิเศษคือตนเองไปเป็นกิ๊กของคนอื่น สิ่งเร้าใจเข้ามาหาเราครับนี่คือความหมายของปุตตะสนุ ต่อมาปุตตะบวกกระดุมพระ จะหมายถึงการสะสมลูกเป็นคนมีลูกมากปุตตะก็คือลูกสะสมก็คือกระดุมพระนะครับได้มา การได้มาซึ่งลูกสะสมลูก ลูกมีฐานะร่ำรวยนะครับ ลูกมาช่วยใช้เงิน การหาวิธีใช้เงินหาเงินใหม่ๆก็คือปุตตะกระดุมพระนะครับ ความหมายพิเศษก็คือกิ๊กให้เงิน ก็คือกิ๊กให้เงินไม่ดื้อๆนั่นแหละ การสร้างใหม่ รายได้ดีงานใหม่สร้างรายได้ให้ดี ต่อมานะครับปุตตะบวกสหชะก็เป็น จะได้ลูกเป็นเพื่อนคือสนิทสนมกับลูกจนเหมือนกับเพื่อนกันเลย มีรักกับเพื่อนใกล้ชิดครับ ความก้าวหน้ามาจากการติดต่อการเข้าสมาคม ลูกจะได้เป็นตัวแทนของสังคม ความหมายพิเศษนะครับ คิดเปลี่ยนไป หรือ ลูกไปรักเพื่อนของเรา ต่อไปนะครับความหมายขั้นต่อไปของปุตตะก็คือ ปุตตะ บวกพันธุนะครับปุตตะบวกพันธุ บุตรจะไปอยู่กับพ่อแม่ปุตตะคือบุตรพันธุคือตระกูลของเราบุตรไปอยู่กับพ่อแม่บุตรรักญาติ บุตรมีความสนิทสนมกับญาตินะครับ ความหมายพิเศษนะครับ โรคเรื้อรังร้ายแรงเกิดขึ้นกับเรา หรือบุตรมีลูกก็คือลูก ออกพันธุออกตระกูลมาอีกบุตรมีลูกก็ได้ครับ ต่อไปนะครับปุตตะปุตตะละ ได้บุตรดีอภิชาติบุตรนะครับ มีโชคลาภบุตร คือลูกนะครับปุตตะคือลูกปุตตะคือสิ่งใหม่ๆความเสี่ยงปุตตะปุตตะก็คือมีโชคลาภแบบใหม่ๆ การศึกษาดีมีความก้าวหน้านะครับ รักยาก การเสี่ยงโชค ความหมายพิเศษก็คือลูกได้กิ๊ก ก็คือลูกได้ลูกมีความรักนั่นเอง ต่อไปนะครับปุตตะบวกอริก็คือบุตรจะขี้โรค ปุตตะคือบุตรบริวารจะอริจะติดขัดจะขี้โรคไม่ค่อยสบายนะครับ ปุตตะบวกอริความทันสมัยความคิดเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆเนี่ยมันขัดแย้งก็คือรั้น ปุตตะอริก็คือไปสร้างหนี้ขึ้นมา บุตรไม่เชื่อฟัง โชคลาภมักขัดสน ความหมายใหม่นะครับความหมายพิเศษคือปุตตะคืองานใหม่มันเกิดอริเกิดมีอุปสรรคขัดขวางละ ต่อไปนะครับ ปุตตะปัตตนิจะเป็นยังไงปุตตะบวกปัตตนิก็คือได้คู่ครองที่อ่อนกว่า มีหุ้นส่วนด้วย ระวังนะครับคู่ใหม่ของเราเนี่ยอาจชอบเพศตรงข้ามที่อ่อนกว่า ปุตตะปัตตนิยังหมายถึงความเสี่ยงปุตตะคือความเสี่ยงปัตตนิคือการฟ้องร้องความเสี่ยงจากการถูกฟ้องร้องครับ ความหมายพิเศษนะครับ ปุตตะปัตตนิคือการรักทีละหลายหลายคน การผ่อนชำระ หนี้สินต่างๆต่อมาก็เป็นปุตตะบวกมรณะนะครับ ปุตตะคือลูกมรณะคือจากไป ไม่ค่อยสบายก็คือบุตรเลี้ยงยากบุตรตายจาก บุตรอยู่ห่างไกลถ้าไม่ตายก็ไปอยู่ห่างไกลไม่ได้อยู่ใกล้เรานะครับ บุตรไม่รักเราห่างไกลเรา พึ่งบุตรไม่ได้ การศึกษามีอุปสรรคคือการศึกษาของเราเนี่ยมีอุปสรรค ความหมายพิเศษคือ ภาวะสมองตื้อหมดปัญญาคิด คิดอะไรไม่ออกหัวตื้อโดยกระทันหัน เป็นปุตตะมรณะนะครับ ต่อมาก็เป็นปุตตะบวกสุภะ ปุตตะคือลูกสุภะคือความเจริญปุตตะ มีสุภะก็คือลูกมียศมีศักดิ์ บุตรดูแลดีบุตรนำชื่อเสียงมาให้ ได้ตำแหน่งเพราะบุตรคือปุตตะสุภะนะครับความหมายพิเศษคือได้แต่งงานกับกิ๊กนะครับกิ๊กมาแต่งงานกับปุตตะก็คือกิ๊กสุภะคือการแต่งงาน กิ๊กเปลี่ยนสถานะเป็น ภรรยา หรือปุตตะสุภะลูกไปศึกษาต่อต่างประเทศครับ ต่อมานะครับความหมายสามอันสุดท้ายก็คือปุตตะบวกกัมมะ บุตรขยันทำงานหารายได้ บุตรช่วยเหลืองานดี เราได้ร่วมงานกับบุตร จะได้งานใหม่ นี่คือความหมายพิเศษนะครับได้งานใหม่ ต่อไปปุตตะบวกลาภะก็แปลว่าได้โชคลาภจากบุตร ชอบสัตว์เลี้ยง ชอบเสี่ยงโชค มีเส้นทางเสี่ยงหรือสัตว์เลี้ยงนำโชคมาให้ ความหมายพิเศษของปุตตะลาภะก็คือคิดหาวิธีใหม่ๆในการหารายได้ได้ดี มีวิธีการใหม่ๆคิดขึ้นมาใหม่ๆได้เกิดความเจริญครับและส่วนสุดท้ายปุตตะบวกวินาศนะครับ แปลว่าเดือดร้อนเพราะบุตร ปุตตะคือบุตรวินาศคือความเสียหายความเดือดร้อน บุตรมีบุตรลับๆบุตรอยู่ไกลปุตตะวินาศคือลูกที่ซ่อนเอาไว้ นะครับลูกที่เราส่งไปอยู่ไกลๆไม่ให้ใครรู้ ครับบุตรอยู่ไกล บุตรจากไปไกลก็ได้นะครับไม่ใช่เราส่งไปอย่างเดียวก็ไปไกลเพื่อไปเรียนอะไรต่อไปก็คือ บุตรจากไปไกล เราจะมีความหนักใจเพราะบุตร การศึกษาไม่ต่อเนื่องหมายถึงเราการศึกษาของเราไม่ต่อเนื่องปุตตะวินาศมันเสียไปกลางทาง ความหมายพิเศษคือ ชอบเสี่ยงโชคสีเทาๆวงเล็บอีกทีนะครับมักจะได้ เอาละครับความหมายในหมวดปุตตะผมก็เอามาเปิดเผยให้ท่านฟังอย่างง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับเราฟังหมวดต่อไปครับปุตตะแล้วก็จะเป็นอรินะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดบริจาคกด ชอบนะครับให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดี